สวัสดีนะคะ อันนี้ก็หลังฝนตกนะทุกคนก็จะไปสำรวจนะคะ ความเสียหายของ พายุเมื่อกี้นะทุกคนว่าดงผักข้างล่างเป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เราก็ติดน้ำใส่โอ่งนะคะทุกคน ติดเครื่องเอาน้ำใส่โอ่งนะคะ
โอ้ยเปียก โอ้ย โอ้มันหักเลย
ดูนี่ทุกคน เละเลยเนาะ พายุมาแรงนะคะทุกคนหลังเราไม่ได้อยู่เนาะทุกคน เราไม่ได้อยู่บ้านเนาะ น้ำแบบเข้าที่พักหมดนะทุกคนไหลแบบนี้เราไม่ได้ป้องกันไว้ อันนี้ลงเห็ดเพื่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว เพื่อนบอกให้ไปถ่ายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไทยเกษตรจะไปถ่ายทำคลิปนะทุกคนอยู่ลง YouTube นะคะ ทุกคนเพื่อนบอกให้ไปถ่ายเนาะ แต่ตอนนี้เห็ดยังไม่ออกนะคะ ทุกคน
มันเล่นอะไรมันนะ สกปรกเลย
นี่ก็ฝนตกนะคะ ทุกคนคึกไม่รู้วิ่งมาจากดินไทยนะทุกคนต้องไปนอนคุกเนาะ
ใช่ลงมันไงไปนอนคุก
คนนี้แบบมีแต่ขี้โคลนนะ <laughs> นานๆจะได้เจอฝนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปสำรวจไร่แล้วนะคะทุกคน ว่า เสียหายขนาดไหนเนาะ แรงมากนะคะ ทุกคนดูต้นสะเดาล้มนะต้นสะเดาโค่นเลย นี่ต้นสะเดาใหญ่นะคะ ทุกคนโค่นลงมา พาดตรงนี้เลยนี่ พาดรถน้ำเลยทุกคน
โอ้ยน้ำวน
อุ้ย อุ้ยน้ำ ไหลไม่ทันแล้วอุ้ยทุกคน
น้ำ
<laughs> อุ้ยทุกคนน้ำท่วม น้ำเข้าไร่เราหมดแล้วทุกคน น้ำระบายไม่ทันค่ะทุกคน น้ำท่วมน้ำท่วม
ทางนี้
นู่นทุกคนน้ำเข้าไร่นะคะทุกคนเสียหายแล้วนะท่วมพริกหมดแล้วค่ะทุกคน ท่อมันเล็กนะทุกคนมันระบายไม่ทันค่ะทุกคนนี่ เนาะน้ำไหลข้ามถนนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็น้ำถ้าลงไปนะทุกคนก็น่าจะ ท่วมหัวเข่านะทุกคน น้ำมาแบบระบายไม่ทันนะคะทุกคนนี่ ที่นี่คือลำบากเรื่องน้ำนะคะทุกคนเวลาที่ฝนตกหนักๆนะคะทุกคนได้การท่วมนะทุกคน ทีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเครื่องนะคะทุกคน
มันเบาแล้วนะ
ถ้าน้ำมาจริงๆต้องคอยระวังเครื่องนะต้องเอาเชือกไปผูกนะคะทุกคนเพราะว่าตีสูบเรามีลมนะคะทุกคน
โอ้ยดีแล้วนะเนี่ยออก
มันมีลมเนาะเวลาน้ำมามันก็จะลอยนะทุกคนแล้วมันก็คงจะ ตุ้มมงตุ้มมงไปนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน งูนะ อู้ตกใจทุกคนไอแต้ม ตอนนี้เราจะไปดูทั่วน้อยแล้วนะคะทุกคน แต่ตรงทั่วไม่ท่วมหรอกนะคะเพราะว่าทั่
เฮ้ยแท่งงู เฮ้ยงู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 
วตรงนั้น อยู่สูงนะคะ ก็จะมีเปลงนี้นะคะทุกคน เปลงนี้เปลงเดียวนะคะที่เตี้ยเนาะน้ำก็จะท่วมเข้านะคะทุกคน อสุรกายนะคะไอ้แต้มเป็นอสุรกายนะคะทุกคน <laughs> มันเหงาเนาะมันไม่มีแบบเพื่อนเนาะ ตรงนี้มันจะไม่เป็นไรค่ะทุกคนเพราะว่าตรงนี้อยู่สูงเนาะตรงนู้นมันอยู่ร่องห้วยนะคะทุกคนน้ำก็จะท่วมง่ายนะ นี่ทุกคน น้ำเต้านะคะทุกคน โอ้โหโตเร็วมากค่ะทุกคน ไม่กี่วันนะคะท่วมค้างแล้วนะทุกคน นี่นะ
อยู่ข้างในนี่นั่นจับเท่าไว้สี่ร้อง
น้ำเต้า น้ำเต้างามมากนะทุกคน น่าจะคุมพริกแน่นะคะทุกจุดนี้ โอ้นี่ค่ะทุกคน ตรงทั่วเรานี่เอาพ่อจะว่าจะไปดับเครื่องไง <laughs> ลืมดับเครื่องทุกคน
ไป
มันมาดำมาเยอะนั่นน่ะทุกคน <laughs> ถั่วก็งามนะคะทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายนะคะได้ประมาณนี้
อัน ตักตายแล้ว
ก็คือดีนะคะทุกคนมาตรฐานเนาะ แต่ถ้าเป็นที่ที่ถ่ายใหม่นะทุกคนจะงามกว่านี้เยอะแต่ว่าไทยเกษตรทุนน้อยค่ะทุกคน ด้วยว่าขาดทุนจากมะละกอนะคะทุกคนโอ้ต้นทุนก็เลยเหลือนิดเดียวเนาะพอซื้อพะยางแล้วซื้อเม็ดมาปลูกนะคะทุกคน แต่ว่าอย่างนี้ก็สวยนะสวย สวยมากนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่สวย <laughs> สวยเลยล่ะงามเลยด้วยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ เนื่องจากก่อนที่มะละกอจะ ทิ้งนะทุกคนไทยเกษตรได้เอาขี้ไก่ใส่ลงไปนะคะทุกคน ขี้ไก่ใส่ลงไปเป็นตันเลยนะคะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องนะทุกคน เครื่องสีสูบนะคะ นั่นแหละ เมื่อปีน้ำท่วมนะทุกคนน้ำหมดเลยนะทุกคนตรงนี้ก็ท่วมนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่ท่วม น้ำจะขึ้นมาถึงนี่นะคะทุกคนท่วมน้ำไปเครื่องสีสูบครึ่งตัวเนาะเพราะฉะนั้นไทยเกษตรจะต้องหาเชือกมาผูกติดกับต้นไม้นะคะทุกคน หาเชือกผูกติดกับต้นไม้ไว้ เวลาที่น้ำเข้ามาเยอะๆนะทุกคน อย่างที่บอกตีสูบล้อมียาลมเนาะ ไว้ใจไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ถ้าไม่ป้องกันอาจจะสูญเสียนะคะทุกคน นี่นู้นก็ต้นยางใหญ่นะคะทุกคน ต้นยางนาเนาะ สวยนะคะทุกคน กอไผ่นี้ก็จะเป็นร่องห้วยไป ยะทอดยาวไปนะคะหลายๆสิบกิโลเนาะ ร่องห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยไม่เต็งนะคะทุกคน นี่นะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาเดินกลับนะคะทุกคนเพราะว่าจะไปถ่ายตรง น้ำไหลไม่ทันอีกทีนะคะทุกคนว่าแกน้ำจะยุบลงตอนไหนเนาะ ไปค่ะทุกคนกลับแล้ว เอาไม่ได้กลัวอะไรทุกคนกลัวค้างล้มนะทุกคน <laughs> เอาค้างล้มก็คือเสียหายนะคะทุกคน
ทำล้มอะไร
ไม่รู้พ้องเหรอ
ข้าวปูนไม่มีเอาไปทำ ครับนะ ตอนนี้ดิ เออ มันไปรักไก่ ไอ้แจ๊ค
ตอนนี้จะเดินไปดูบ่อผักบุ้งนะคะ ทุกคนเผื่อมีผักบุ้งเนาะ
เพราะน้ำโตเร็ว
อันนี้เขาก็ให้โชว์งานนะทุกคนนี่ ให้โชว์ผักเขา <laughs> นี่ต้นพริกนะคะ ทุกคนนี่ นี่นี่นี่ทุกคน ต้นใหญ่มาก พริกกะเหรี่ยงนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสาเหตุนะคะทุกคนว่าทำไมพริกกะเหรี่ยงถึงแบบออกลูกดกนะ <laughs> อันนี้นะคะ ทุกคนเป็นอดีตละ ดงเก่านะคะทุกคนที่เคยถ่ายทำเนาะ นี่ทุกคน ขนาดทิ้งไปตั้งนานแล้วเนาะ เขาก็ยังออกลูกนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ไม่ใช่ของถูกนะทุกคน นู่นเลยยาวไปโลละ180นะคะทุกคน
เฮ้ยไปดูดิ
อะไรอ่ะ จะให้ไปดูอะไรไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อน
เนี่ย ไม่พ้นเม็ดไม่รู้เลย
<laughs> เสียใจด้วยนะคะทุกคนเก็บไว้ ลูกชายเก็บเนาะ
ชายเก็บไปแล้ว
<laughs>
เนี่ย
ดูนะคะทุกคน นี่นี่นี่นะคะ ทุกคนอ๋อดูลูกนะทุกคน
ดู
โอ้ยทุกคนดกมากทุกคน
เม็ดใหญ่ งั้นทิมถึงได้
โอ้
ลูกชายถึงได้ไปรับ ไอ้ภรรยาเขามาช่วยเก็บ
ไม่ถูกนะคะ ทุกคนโอ้ได้โลละ 70นะคะ
70
ทุกคนเม็ดเล็กๆแกนสั้นอย่างนี้นะทุกคน <laughs> แกนๆเนาะ ได้โลละ70นะคะ ทุกคน
เต้าข้ามไปแล้ว
นี่น้ำเต้าตอนนั้นแค่คืบเดียวนะคะ ทุกคนวันนี้ข้ามไปอยู่ฝั่งโน้นนะคะทุกคนนู่นท่วมแล้วนะท่วมยอดละ อันนี้เป็นพันธุ์น้ำเต้ายาวนะคะทุกคนไม่ใช่น้ำเต้ากลม พ่อโอ้โหล่องหน้านะ
<laughs>
พริกดกมากนะคะ ทุกคน
โอ้ยดูนก
นี่ค่ะทุกคน โอ้โหนู่นนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดู อุ้ย อุ้ยดกทุกคน ทำลายแต้ม อันนี้ก็นักสำรวจนะคะ ทุกคน
เนี่ยดูไปเก็บกี่ หน่อยโลเนี่ย20-30 โลป่ะ
ดูค่ะทุกคน
เนี่ย
อันนี้ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ฉีดเลยนะคะ
เฮ้ย
ทุกคน
ติดมือมาเลย
ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ฉีดนะคะเราดูนะคะทุกคน
ก็ เนี่ยแต่ยังไม่แดงน่าจะเก็บทัน
นี่ค่ะทุกคน
ยังไม่แดง
ไม่เอาจ้ะ
หล่นเสียดาย เห็นไปเลย
นี่ดูนะคะ ทุกคน โอ้ ดีนะพายุไม่มาแบบมันที่นี่มันเตี้ยนะทุกคนถ้ามาน้ำหมดเลยนะคะทุกคนฉีกนะคะเนี่ย ไปค่ะทุกคนไป จะไปสำรวจบ่อผักบุ้งนะทุกคน
โอ้ยมิดไปแล้ว
<laughs> ไปค่ะทุกคน ดูนะทุกคน พริกกะเหรี่ยงดกเหมือนเดิมเลยทุกคนแต่แค่เม็ดเล็กเนาะ ทำอะไร ฮะ <laughs> ตอนที่แบบ น้ำตรงที่ท่วมผักเมื่อกี้นะคะ ทุกคนออกเวลาที่น้ำท่วมจริงๆเนาะ เดินตรงนู้นไม่ได้นะคะ ทุกคนนู่นเลยเอวแค่เอวเราเนาะ น้ำเข้าถึงเอวแล้ว เราจะต้องมาเดินทางนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าตรงนู้นเป็นที่เตี้ยเนาะตรงนี้มันเป็น ที่ สูงนะคะ ทุกคน
อ้าวล้มฝั่งขา
นี่นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นโรงผัก ของไทยเกษตรทางล่างนี้นะคะ ทุกคน ทำงานรอบนี้นะคะ ทุกคนก็จะแบบเหนื่อยแล้วเมื่อยนะไฟจะเดินแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ยาวขึ้นไปนู่นนะคะ ทุกคน เลยหลังคานั่นไปอีกนะคะ ทุกคน พื้นที่28 ไร่ นะ28 ไร่แต่ว่ามันเป็นหน้า ไร่นะหน้าเขาเรียกหน้าอะไรหน้ายาวอะ ยาวๆขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคน
มอไซค์วิ่งไม่ได้เลย
เอาแล้วพ่อจะพามาทำไมทางนี้เนี่ยวะ ทุกคน
โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วจะมีชีวิตรอดออกไปไหมครับเนี่ยทุกคนรกมาก <laughs>
ตัดทิ้งแล้วไง
เจ้าของไร่นี้เขาทิ้งนะคะ ทุกคน
อุ้ย แต่ว่าเขียวบึ้ดเลยนะ
ฮะ โอ้ไม่เอาหรอกมั้งเสี่ยงชีวิตนะพ่อ
ลองแหวกดู น้ำมันแดง นั่นเนาะ
โหนู่นนะทุกคน ดงผักบุ้งของไทยเกษตรนะคะ
แรงหากิน
ทุกคน
แล้วของไร่เขาไม่มาแล้ว
พ่อมันคันไม่ต้องอ่ะ ลงไปไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นการสำรวจนะ
ยังไม่ล้น
น้ำค่ะทุกคน
โอ้โห จะมาให้เห็ดยังไงเนี่ย
น้ำนานะคะทุกคนไม่ใช่น้ำแบบน้ำปลานะ <laughs> น้ำที่แบบฝนตกเยอะแล้วมาสะสมที่นานะทุกคนแล้วก็พากันไหลลงมาเนาะ
โอ้ยวิ่งไม่ได้แล้ว
พาไหลลงมารวบรวมนะทุกคน อันนั้นน่ะหน่วยกล้าตายนะคะ ทุกคนนำหน้าไป <laughs> ไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ถอยหลังกลับที่รัก
เหยียบออกไง เหยียบคนตรงนี้ก็หลุดละ
ดูในไทยเกษตรจะพาไปอย่างเงี้ย
วาย
โอ้ที่รักน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเขาแพ้ อย่างไอ้ขนไม้พวกนี้โอ้ยทุกคนใช่
โอ้ผมเข้าป้าเฮ็ดไงไม่รู้
<laughs> สงสัยจะไม่ได้กินนะคะ ทุกคน เข้าป่าเห็ดเนาะ โอ้ต้นมะขถิ่นมันล้มลงมานะทุกคนไม่ใช่อะไรโอ้ยตายแล้ว ทับหญ้าไง โอ้ยทุกคน น้ำท่วม เดินแค่นี้ก็ลิ้นห้อยแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยเหนื่อย <laughs> ถึงแล้วทุกคน โอ้ยถึงที่พักละ
อ้าว คนชั่วใครเนี่ย นี่รถไถเขาดันขยะมาไว้เนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมไทยเกษตรนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ไทยเกษตรก็ขอไปก่อนนะคะทุกคน กับคลิป สำรวจไร่นะคะทุกคน หลังพายุมาเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคนหมดแล้วค่ะทุกคน มัน5 นาทีไทยเกษตรล้มหมดเลย <laughs> ไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ